วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งมันเหมือนกับไดอารี่ส่วนตัวเลยนะ เป็นบันทึกการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เราจะไปติดตามเรื่องราวของน้องปิ๊ง ที่ถูกเล่าผ่านสมุดนิทานที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักกันครับ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากความรู้สึกนี้เลยครับ แม่น้องปิ๊งมีลูกยากจริงหนอ โอ้โห แค่ประโยคสั้นๆเนี่ยนะครับ แต่มันสะท้อนความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความพยายาม และก็ความหวังแบบสุดๆ เลยล่ะครับ
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ก้าวแรกเลย พอมีความหวังอยากจะมีลูกใช่ไหมครับ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาคุณหมอ แต่ก็นั่นแหละครับ เส้นทางนี้มันกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย มันมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าเพียบเลยครับ
หลังจากไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะ ก็เจอกับด่านแรกเลยครับ นั่นก็คือมีก้อนซีสต์ที่น่าสงสัย แล้วก็คุณภาพของไข่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย ซึ่งไอ้สองอย่างนี้แหละครับ คืออุปสรรคสำคัญเลยที่มันส่งผลกับการมีลูกโดยตรง
พอเจอปัญหาทางร่างกายแบบนี้ ทางออกที่ชัดเจนที่สุด มันก็เลยมาอยู่ที่นี่เลยครับ เทคโนโลยี เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่นี่แหละ
แล้วไอ้เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือ ICSI หรือ ICSI นั่นเอง คือมันเหมือนเป็นสะพานเลยนะ ที่เชื่อมความฝันของการมีลูกให้กลายเป็นจริงได้ มาดูกันดีกว่าครับว่ากระบวนการของมันเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง
กระบวนการ ICSI เนี่ยหลักๆ เลยนะมี 4 ขั้นตอนครับ เริ่มจากกระตุ้นไข่ อันนี้เป็นขั้นตอนที่คุณแม่ต้องทุ่มเทมากๆ เลยนะ เพราะว่าจะต้องฉีดยาที่หน้าท้องตัวเองทุกวัน แล้วต้องตรงเวลาเป๊ะๆด้วย เพื่อให้ได้ไข่ที่สมบูรณ์ที่สุด จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนเก็บไข่ของคุณแม่ แล้วก็เก็บสเปิร์มของคุณพ่อ ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ การปฏิสนธิในห้องแลบครับ
ทีนี้อะไรที่ทำให้ ICSI มันพิเศษ แล้วก็ต่างจากการทำเด็กหลอดแก้วทั่วๆไป ก็คือวิธีการปฏิสนธินี่แหละครับ คือแทนที่จะปล่อยให้สเปิร์มกับไข่มาเจอกันเองนะ ในห้องแลบเนี่ย นักเทคนิคการแพทย์เขาจะคัดเลย คัดสเปิร์มที่แข็งแรงที่สุดมาแค่ตัวเดียว แล้วก็ใช้เข็มเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่โดยตรงเลย คือมันเป็นเทคนิคที่ช่วยให้การปฏิสนธิเนี่ยมันแม่นยำแบบสุดๆ ไปเลยครับ
หลังจากปฏิสนธิสำเร็จแล้ว การเดินทางยังไม่จบนะครับ ยังมีอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วก็บีบหัวใจสุดๆ เลย นั่นก็คือการเฝ้ารอ รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะ เพื่อดูการเติบโตของตัวอ่อนในห้องแลบนี้แหละครับ
เลข 5 ที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือจำนวนวันที่มันเต็มไปด้วยความหวังจริงๆ 5 วันเต็มๆ เลยนะ ที่นักวิทยาศาสตร์จะคอยเฝ้าดูพัฒนาการของเซลล์ที่ปฏิสนธิไปแล้ว เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเติบโตไปเป็นตัวอ่อนในระยะที่แข็งแรง แล้วก็พร้อมสำหรับการฝังตัวจริงๆ แน่นอนเลยครับว่าช่วง 5 วันนี้ โอ้โห เป็นช่วงที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลุ้นกันตัวโก่งเลย มันเต็มไปด้วยความหวังแล้วก็ความกังวลใจไปพร้อมๆ กันเลยครับ
แล้วในที่สุดข่าวดีที่รอคอยก็มาถึงครับ พ่อแม่ชัยโยปิ๊งโตเป็นบลาสโตซิสได้เอ้ย ไอ้คำว่าบลาสโตซิสเนี่ยนะครับ มันก็คือตัวอ่อนที่โตมาถึงระยะที่แข็งแรงที่สุดแล้ว คือมีเซลล์เยอะมาก แล้วก็พร้อมที่จะฝังตัวในมดลูก ซึ่งนี่ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของการเดินทางครั้งนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะนำน้องปิ๊งกลับเข้าไปในท้องของคุณแม่เนี่ย มันยังมีขั้นตอนสุดท้ายที่แบบโหน่าทึ่งมากแล้วหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย นั่นก็คือการตรวจสอบทางพันธุกรรม ซึ่งมันมีเรื่องราวการเดินทางข้ามประเทศซ่อนอยู่ด้วยนะ และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือเซลล์ส่วนหนึ่งของน้องปิ๊งเนี่ยถูกส่งไปตรวจโครโมโซมไกลถึงห้องแลบที่ประเทศอังกฤษเลยนะ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่าเทคโนโลยีการแพทย์ทุกวันนี้ มันก้าวหน้าไปไกลขนาดไหน ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าตัวอ่อนเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดจริง ๆ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ทุกคนรอคอยครับ ผลการตรวจโครโมโซมทั้งหมด ผ่านครับ หมายความว่าตัวอ่อนเนี่ยมีความสมบูรณ์ทางพันธุกรรม แล้วพอไปดูที่โครโมโซมเพศนะ ผลก็คือ XX ครับ สำหรับคนที่ไม่คุ้นนะครับ โครโมโซม XX เนี่ยมันก็คือคู่โครโมโซมเพศ ที่กำหนดว่าจะเป็นเพศหญิงนั่นเองครับ โห วินาทีที่คุณพ่อคุณแม่ได้รู้ว่าน้องปิ๊งแข็งแรงสมบูรณ์ แถมยังเป็นเด็กผู้หญิงอีก คงเป็นช่วงเวลาที่มันมีความสุขจนแบบบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลยทีเดียว เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาต้อนรับสมาชิกใหม่กลับสู่บ้านที่อบอุ่นที่สุด เพื่อเริ่มต้นบทใหม่ของครอบครัวอย่างแท้จริง แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการทางการแพทย์ทั้งหมดแล้วครับ ซึ่งเป็นวินาทีที่ทุกคนรอคอยเลย คุณหมอก็ได้ทำการย้ายตัวอ่อนหรือน้องปิ๊งนี่แหละครับ กลับเข้าไปในโพรงมดลูกของคุณแม่ เพื่อให้เขาได้เติบโตต่อไปในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติที่สุด
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องของทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งมากๆ คือคุณพ่อเนี่ยคอยให้กำลังใจตลอด แล้วก็ขับรถพาคุณแม่ไปหาหมอตามนัดที่แบบ โอ้โห บ่อยมาก คือทั้งสองคนร่วมแรงร่วมใจกันทำทุกอย่างเลยครับ เพื่อให้มั่นใจว่าน้องปิ๊งจะแข็งแรงที่สุด
และนี่แหละครับคือบทสรุปที่สวยงามของเรื่องราวทั้งหมด พ่อแม่ลูกทีมเดียวกัน มันเป็นสายใยที่ผูกพันกันแน่นแฟ้นมากๆ ตั้งแต่ก่อนที่ได้เจอหน้ากันซะอีก
เรื่องราวของน้องปิ๊งเนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นเลยว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันเข้ามาเปลี่ยนเรื่องราวจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวไปมากจริง ๆ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันในครั้งนี้ครับ มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะ ว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของเราในรูปแบบไหนได้อีกบ้าง